กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ้า
ฮะ อันนี้เขาเจ้านะ
เออ เอาหัวเขา เขาทุบลงไป
แม่น
มื้อนี้กะ
บ่ใหญ่ขึ้น
พาอันยายไปเจิมรถมาแล้วก็แวะมากินข้าวพี่น้อง แวะมากินข้าว เขาเอิ้นหยังเหรอ ท่าแพบ่
แม่น
ท่าแพพี่น้องจ้า แดดฮ้อนหลายพี่น้องจ้า แดดฮ้อนแฮงๆ ว่านะ อันนี้เขาเอิ้นเขื่อนหยังไอ้
ฮะ
เขื่อนหยังนะเขาเอิ้น
น้ำทอน
เขื่อนน้ำทอนพี่น้องจ๋า อำเภอโพธิ์ตากปะ อำเภอใดล่ะ
จริงไหมเนาะ
เอาอยู่ศรีเชียงใหม่วะ
โพ
โพธิ์ตาก เออ
มันเปลี่ยนละ
อยู่อำเภอโพธิ์ตาก เขื่อนน้ำทอน พี่น้องมากินข้าวพี่น้องจ๋า พัชชาก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง มาเทื่อแรกเด้นี่ มาเทื่อแรก บ่ฮู้ว่ากับข้าวกับปลาสิแซ่บบ่ น้อง มานั่งแพแล้วจ้า ตอนนี้มานั่งแพแล้ว เทื่อแรกพี่น้องบ่เคยขึ้นแพจ้าเทื่อ เทื่อแรกในชีวิตเด้นี่ <laughs> คุณนะ สวัสดีได้
ครับ สวัสดีครับ
มันย้อนแสงมันเลยดำดำ โทรหาตู้แขกมึงเนาะ
เฮ้ย
โทรถามว่าพ่ออยู่ไส พ่อไปตักน้ำให้งัวแน่
โอ้โห
อยู่ไส อยู่ในคอกบ่
ฮะ บ่ อยู่นอก บัดไว้
ต้นโพ เออ มันอยู่โฮมอยู่แล้ว
โฮม หญ้าค่อยให้แล้ว เหลือแต่เอาน้ำไว้ให้มันหั้นนะ
ปัญหาจะ
ย่านมันหิวน้ำ มันแดด เด็กน้อยมันย่างมากินเองอะนะ สั่งกับข้าวยังบ่ได้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาส่ง ว่าคือมาอยู่ใกล้กล้อง โทรศัพท์ค่อยสิบ่ตก
ตกแล้วนะ
วิเลิศพี่น้อง บ่เคยขึ้นจักเทื่อในครั้งแรกในชีวิตเลยนี่ วิวก็ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องนะ รู้สึกตื่นเต้นอะไรบ่รู้ เคยขึ้นแต่บาบานาโบ๊ทเด้ มาขึ้นแพครั้งแรก เย็นๆ พี่น้อง เวลามันแล่นแนวนี้ เอ้ย นั่น มาอยู่อันศรีเชียงใหม่จักปีแล้ว 3-4 ปียังบ่เคยมาเลยเนาะ ต่อไปเห็นแม่เฒ่าจะมา เจ้าก็ชวนมาพี่ตัวใหญ่
ตอนไหนได้ก่อน
เออ เขาสิมาปีใหม่ พี่น้อง กับข้าวได้มาแล้วเด้อจ้า มีอะไรนี่ ยำวุ้นเส้นรวมเนาะจ้า ทะเล มีลูกชิ้นพี่น้องจ๋า มีอย่างนี้ คนๆ ให้ค่อยเนี่ย คนๆ อันต้มยำขึ้นนู้ เออ นี่ต้มยำคือมีแต่หัวสังไข่นอ เออ แล้วก็มีปลาเผาพี่น้องจ๋า ต้มยำมันเป็นสองถ้วยบ่ ถ้วยเดียว ถุงเดียว โอ้ ได้หลายเนาะ
ได้หลายแล้ว หัวสิงไคเนาะ
ซั่วจ้า
หัวสิงไคเยอะ
แจ่วปลาเผา พี่น้องมากินข้าวเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า กิน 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 พากันกิน
เอาไปทางลุงเซียนผัก ข้าวแม่
เออ เออ
จักหนึ่งว่ะ ตายอย่างเดียว
อ่ะ กิน กิน กินจ้ะ กิน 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 อ่ะ กะบ่เอื้อนเอาเนาะ บ่เห็นเนาะ
บ่ได้ มันสิค่ำกล้อง
อ่ะ กิน กินโลด
เอาตักท้องปลามากินเลย
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำในกันเด้อจ้า โอ้ย เสียงเพลงสิบ่เข้าโทรศัพท์ข่อยบ่ล่ะบ่ อากาศดีดีพี่น้องจ๋า อยากให้พี่น้องมาเที่ยวเด้อจ้า อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เขื่อนอีหยังนะ
น้ำทอน
เขื่อนน้ำทอนพี่น้องจ๋า อากาศดีเย็นๆ ฮ้อนๆ นะนี่ เป็นตามาเที่ยวมาเล่นน้ำพี่น้อง แล้วก็มีกับข้าวให้กิน มีแต่รสชาติแซ่บๆ พุ้นนะ ยังบ่ได้ซิมว่าแซ่บๆ นะ <laughs> ค่ะ สิว่าตอแหลเนาะพี่น้องเนาะ
เขาบ่ว่าดอก ข้อยนี่ละว่าให้เจ้า
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวร่วมพา กินปลาร่วมถ้วยเด้อจ้า
สิเว้า
กูบ่ปรารถนาจะเห็นมึงอยู่แล้วนะ
เอาเฮ็ดก่อเรื่องนะ
แซ่บบ่ลูกชิ้น
แซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บ
พี่น้องเด้อ
เป็นจั่งใดกับข้าวแซ่บบ่
อร่อยมากเลยครับ แซ่บสุดลูกชิ้นเนี่ย
มันอยากย้อนแสงเนาะ มันเลยดำสุมเจ้าทางนะ
มือจะ
บะ อยากย้อนแสงพี่น้องจ๋า จักทางใดขาว โอ้ย เพลงสิเข้าแล้วพี่น้อง เพลงสิเข้าโทรศัพท์ข่อยแล้ว
ก็พักตรงนี้
ข่อยสิกินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คนเขากินข่อยก็ยากแล้วพี่น้องจ๋า
บ่กินดอก
ขอพาพี่น้องปัดเมือพุ่น
กินข้าวแล้วแล้วก็นอนแหละพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ด <laughs> กินข้าวในแพแล้วแล้วก็นอน ลมเย็นเย็นพี่น้องจ๋านี่ ลมวอยๆ อยู่จ้ะ
ลมวอยวอย อันนี้เขามีให้ดู
พี่น้องจ๋า พัชชาสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาให้เบิ่งคลิปเล็กๆ น้อยๆ เนาะ มื้อนี้เราได้ออกจากเฮือนมาเที่ยวข้างนอกเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า